จ่ายเบาจัดอย่าให้ใจเบาแล้วว่ายมาอย่างนี้เต็มๆแล้วคูณเกเป้งห้าพแล้วคูณสิเป้งสามพแล้วคูณสิเอป้งพันสแล้วกิมจิออกสิบสองเป้งสามพแล้ว ต้องการสีวิรัตสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกมงานเลี้ยงของราชินีนะครับผมเดี๋ยวดูตารางการแจกกันนิดนึงนะครับผมตารางการแจกก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีไก่ต้มน้ำปลานะครับผมแล้วก็ข้าวรวมแล้วก็ชุบชูชงชูชีนะครับผมแล้วก็เออเป็นตอกปกยีหรือเปล่านะครับผมแล้วก็เป็นปลาตักแห้งนะครับแล้วก็กิมจิแล้วก็ทวงหอกหน้าห่าผมเรามีสเก็ตเตอร์สี่ตัวละสูฟีเจอได้นะครับผมไปครับผมกันจะเป็ดเลย มาครับผม60ไปะฮะฮะมาถึงก็บื้มเลย7 0 0 0 w ันเ t ้าวัตเตอร์ t ักวัตเอะไหลวะนะ,ะไหลวะนะมาถึงก็บื้มอีกแล้วหมื่นหนึ่งฮะเฮ้ยใช่ไม่ได่จอด ใช่ไมหมเนี่ยจอดมื่นหนึ่งเลยใช่ไมหมเนี่ยจอดโอ้โหขยับไปเลยงั้นอะ่ะอืมอืมแล้วเข้าเข้าสเกต็ตเตอร์เลยป่ะนี่โอ้โหเรียบร้อยครับผมอย่างนี้ไปครับผมสเกต็ตเตอร์ตีตัวหมุนฟรีสิบท,ทีมารอเชอเออราชนีหายไปแล้วลเปลี่ยนเป็นตัวคูณแทนหรอแบะคูณสอง งและคูณสามเต่งและคูณสี่อืมไม่มาก็ยังไม่มาก็ยังไม่มาแล้วคูณสี่เข้าไปแล้วโอ้โห,โหเอาเรื่องอยู่สองพันสี่ไปต่อ คูณห้าเข้าไปผมว่าแตกนอกมันแตกนอกแม่งมันกว่าวะ่ะจริงเดี๋ยวซีทีแล้วคูดเจ็ดพันหกแล้วคูณแปดหนึร้อยหกสิบจริงแตกนอกดีกว่าเยอะเลยดูทรงแล้วเนี่ยแตกนอกดีกว่าเยอะเลยแล้วคูณสิบแปงคูดสิบเอ็ด ไปเองเออหมื่นสามแล้วคู่สิบสองเออพันสี่แล้วว่ายมาอย่างนี้ต้องต้องแบบโอ้โหต้องแบบว่าจะ,จะใช้แบบเยอะๆแต่แม่งให้วาซาน้อยเลยกู่ทั้หมดกำลังใจเลยหมื่นห้าสวยงามครับผมสวยงามครับผมโอ้โหไม่ออกสองมือโอเคโอเคโอเคสองมือก็โอเคมาครับผม โอ้โหอย่างนี้ที่หมืเอออย่างนี้ที่พเก้ออสามสิแล้ววายมาอย่างนี้เต็มเต็มเต็มตมสาแปดและเต็มการเชมาต่อแล้วตามด้วยร้อยหและไม่ออกลก็จะและมาออกต่อแล้วสองหมื่้าครัดีสองหม้ปลาครับพอดีและเข้าเปนที่เรียบร้อยแล้วบอกเลยดอกนี้มีเลิกแน่นอนครผมไปครับผม อืต้องมาหน่อยแล้วไม่มาจริงอะ่ะเฮ้ยเึ๊บเอาดีไม่มาจริงอะ่ะออสี่ทีสามทีอืม,มรอบใจเบาอ่ะสเกต็ตเตอร์ล้อมีก จ่ายเบาจัดจ่ายเบาจัดอย่าให้ใจ่ายเบาแล้วว่ายมาอย่างนี้เต็มๆแล้วคูณเก้าเป้งห้าพันแล้วคูณสิบเป้งสามพันแล้วคูณสิบเอ็ดเป้ง1300พันสามแล้วกิมจิออกสิบสองเป้ยงสามพันหกแล้วคูณสิบสามเป้ยงโอ้เหนื่อยเลยเฮ้ยยังไม่หยุดอีกเหรอไหลไม่หยุดเลยแล้วตัวเจออ,อกปะเนี่ยเออเฮ้ยเหมือนไหลเจไป หมดเป็นที่ร้อน,น้วผมไหลขนาดนี้ไหลขนาดนี้ถ้าจะไหลขนาดนี้โอเคเขาบผมแล้วกูิเข้าไปแปดพันโอเคครับก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับจากใครให้ผมด้วยแลวเอาไว้เจอะกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฟีอ goodbye ครับผม